สวัสดีค่ะเด็กๆ ฝอฝามาแล้วนะคะ พบกันอีกครั้งสำหรับการคัดลายมือวันนี้นะคะ เมื่อวานเรียนไปแล้วผอผึ้งเนาะ วันนี้คือฝอฝานะคะ อ้าวฝอฝาเหมือนผอผึ้งทุกอย่างนะคะ แค่มีหางยาวกว่า อ้าวมาดูตัวนี้นะ คะ เราก็เริ่มที่ จากซ้ายมาช่องที่2นะคะ เขียนหัวให้เต็มวงนะคะ ลากลงมาให้สุด ถึงบรรทัดล่างสุด ทะแยงมุมขึ้น2ช่องนะ แล้วก็ทะแยงมุมลง2ช่องนะคะ2ช่องหมายถึงจากข้างบนลงข้างล่างนะ2ช่องมาตรงนี้ เสร็จแล้วลากขึ้น ถ้าผอผึ้งเราจะหยุดแค่นี้ใช่ไหม แต่ฝอฝาหางยาวกว่า แล้ว ยาวขึ้นไปอีก2ช่อง เท่านี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเขียนกันดูนะ นักเรียนพร้อมหรือยังสำหรับการเขียนฝอฝานะคะ ฝอฝา เห็นช่องใหญ่ใช่ไหมอันนี้คือช่องใหญ่เนาะเวลาเราเขียนเราไม่เขียนริมสุดเราเว้นมานะคะเอาเขียนหัว เขียนหัวเต็มวงวงกลมพยายามทำให้เป็นวงกลม ลากลงมาความยาวลงมา4ส่วนเลยถึงบรรทัดล่างสุดนะคะทะแยงมุมขึ้นไป2ช่องให้ถึงตรงกลางพอดีให้พยายามเป็นเส้นตรงนะคะเสร็จแล้วทะแยงมุมลงมา2ช่องปุ๊บ ได้เรียบร้อยคราวนี้ลากขึ้นเลยลากขึ้นไป เลยเส้นบรรทัดไปอีก2ช่องพอดีอ้าวอีกรอบนึงนะคะ วงกลม ลากลงมา ทะแยงขึ้น2ช่อง ทะแยงลง2ช่อง ลากตรงขึ้นไปเลยเส้นบรรทัดขึ้นไป2ช่องนะคะอีกรอบหนึ่ง วงกลม ลากลงมาตรงๆนะคะให้เป็นเส้นตรงทะแยงขึ้น2ช่อง ทะแยงลง2ช่อง แล้วคราวนี้ลากตามเส้นขึ้นไปเลย เลยขึ้นไปอีก2ช่องให้เป็นฝอฝาหางยาวนะคะอ้าวไปฝึกกันดูนะคะเสร็จแล้วอย่าลืมนำผลงานมาอวดกันด้วยนะ ฝึกให้ได้อย่างนี้เลยนะคะนำผลงานมาอวดคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝอฝาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ